Welcome to Ad Addict Podcast. สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Ad Addict Podcast ตอนที่ แปด กับผม เพิท พงษ์ปิติ ผาสุขยืดครับ วันนี้นะครับ Ad Addict Podcast ก็ได้เดินทางมาถึงตอนที่ แปด แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องตื่นเต้นสำหรับผมเหมือนกัน เพราะว่าการทำ Podcast เนี่ยต้องเป็นการที่เราต้องมีวินัยกับตนเองเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยการทำ Ad Addict Podcast มาตลอด แปด ตอนที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการทำมาครบประมาณ สอง เดือนพอดีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับที่คอยติดตาม Ad Addict Podcast ของเรานะครับ แล้วก็อยากจะย้ำอีกทีนะครับว่าถ้าหากใครเนี่ยมีข้อแนะนำนะครับหรือว่ามีเรื่องราวที่สนใจอยากให้ Ad Addict Podcast เนี่ยมาพูดมาแชร์กันนะครับ ก็สามารถแนะนำมันเข้ามาได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ฟังเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องโฆษณาธุรกิจการตลาดแบบย่อยง่ายๆแบบนี้เนี่ยต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะฮะ วันนี้นะฮะสิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันก็ค่อนข้างเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำโฆษณานะครับการทำการตลาดหรือการสื่อสารต่างๆเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากๆของเรานะครับก็คือคนใช่ไหมฮะคนในหน้าที่นี้เนี่ยเราหมายถึงผู้บริโภคนั่นเองนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ต่างๆนะครับสเกลเล็กหรือสเกลใหญ่ทุกแบรนด์นะฮะต้องทำความเข้าใจผู้บริโภคของเขานะครับดังนั้นวันนี้สิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับเล็กๆนะฮะในการที่หลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเอ๊ะการที่เราจะทำความเข้าใจผู้บริโภคอย่างเงี้ยมันสามารถทำยังไงได้บ้างนะฮะบางทีอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องจำเป็นต้องไปทำ research อย่างเดียวหรือเปล่านะครับหรือว่ามันมีวิธีการอื่นๆอีกไหมนะครับดังนั้นวันนี้สิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันครับคือเจ็ดวิธีการในการทำความเข้าใจผู้บริโภคที่ง่ายมากๆเลยนะฮะลองไปฟังกันดูครับ เริ่มต้นกันที่วิธีการแรกนะครับในการทำความเข้าใจผู้บริโภคนะครับซึ่งวิธีการที่หนึ่งเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นวิธีการที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยนะครับซึ่งก็คือ consumer research นั่นเองนะครับ การทำความเข้าใจแบบ consumer research เนี้ยมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างมาจากทางทฤษฎีค่อนข้างเยอะนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะคุ้นๆเนาะว่าเฮ้ยตอนชั้นสมัยเรียนสมัยก่อนตอนปริญญาตรีอะไรเงี้ยเนี่ยมันจะมีคำว่า qualitative นะครับ quantitative อะไรต่างๆเนี่ยในการที่เราจะต้องไปทำ survey อะไรต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้แหละครับคือ consumer research นะครับถ้าพูดยกตัวอย่างง่ายๆนะครับก็อาจจะเป็นการแจกแบบสอบถามนะครับการแจกแบบสอบถามนี้ก็อาจจะเหมาะสมกับการที่เราต้องเน้นปริมาณนะฮะหรือการสัมภาษณ์เชิงลึกนะครับก็อาจจะเป็นการโทรคุยทานผ่านทางโทรศัพท์นะครับเพื่อที่เราจะต้องการเจาะลึกเลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วคนคนนั้นเนี่ยเขามีความคิดเขามีความชอบเขามีเหตุผลอะไรยังไงบ้างนะครับหรือแม้แต่กระทั่งการที่ทำ focus group ก็ถือว่าเป็น consumer research เหมือนกันนะครับอันนี้เนี่ยเป็นวิธีการแรกที่จริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์ต่างๆก็สามารถทำเองได้นะครับหรือว่าให้ ตัวกลางนะครับในการช่วยจัดทำ focus group หรือทำ research ต่างๆขึ้นมาก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งก็เป็นวิธีการหนึ่งนะฮะที่เป็นพื้นฐานค่อนข้างดีแล้วก็อยากแนะนำให้ทุกคนเนี่ยรู้จักกันเอาไว้นะครับวิธีการแรกนี้คือการทำ consumer research นั่นเองครับ ส่วนวิธีการที่สองนะครับคือวิธีการที่ค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะครับก็คือการดูผลสำรวจและสถิติต่างๆที่มีอยู่แล้วนั่นเองนะครับ วิธีการนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกครับมันง่ายจริงๆแต่ว่าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงเห็นอยู่แล้วแหละพวกสถิติผลสำรวจจากบริษัทนะฮะหรือว่าองค์กรอะไรต่างๆทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับแต่ว่าเราเนี่ยอาจจะมองข้ามไปเนาะว่าเอ๊ะจริงๆข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นแหล่งข้อมูลชั้นดีเหมือนกันนะครับผมขอยกตัวอย่างแล้วกันว่าตัวอย่างเช่นผลสำรวจหรือว่าสถิติอะไรบ้างที่จะสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการทำความเข้าใจผู้บริโภคได้นะครับ มีสถิติหนึ่งนะฮะที่ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆเลยนะครับแล้วก็มาจากองค์กรของไทยเราเองนี่แหละนะครับซึ่งก็คือ Thailand Internet User Profile นะครับจาก อี ที ดี เอ นะครับหรือว่าชื่อเต็มว่าเดี๋ยวสักครู่นะฮะผมต้องขอเปิดดูนิดนึงจากสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์องค์การมหาชนนั่นเองนะครับที่เขาจะมาอัปเดตนะฮะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยในพฤติกรรมของผู้บริโภคในการใช้งานอินเทอร์เน็ตแต่ละปีเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะครับคนแต่ละเจนเนี่ยเขามีการใช้สื่อแบบไหนนะครับแล้วก็ชอบอะไรไม่ชอบอะไรใช้อินเทอร์เน็ตในการทำอะไรมากน้อยขนาดไหนมากกว่ากันนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นี่แหละมันเป็นสิ่งที่ถ้าหากว่าปกติเราต้องไปเก็บข้อมูลทั้งหมดนี้เองเนี่ยคงเป็นไปได้ยากมากใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ยวิธีการที่สองเนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยมันง่ายมากๆลองนำข้อมูลเหล่านี้ครับมาศึกษามาทำความเข้าใจเชิงลึกมันนะครับแล้วก็สามารถหยิบจับในสิ่งที่เราเรียนรู้เนี่ยมา adapt ในการทำความเข้าใจผู้บริโภคของเราได้อีกด้วยนะครับดังนั้นวิธีการที่สองนะฮะคือการดูผลสำรวจและสถิติต่างๆที่มีอยู่แล้วนั่นเองครับ วิธีการที่สามนะครับคือวิธีการที่เราเนี่ยสามารถเก็บข้อมูลจากโลกออนไลน์ต่างๆได้นั่นเองนะฮะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ากลุ่มเป้าหมายของเรานะครับเขามีพฤติกรรมการใช้โซเชียลมีเดียอะไรต่างๆเนี่ยเป็นปกติแล้วก็เป็นส่วนใหญ่ในเวลาในชีวิตของเขาอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปในช่องทางเหล่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram นะครับหรือว่าช่องทางนึงที่ผมแนะนำมากๆเลยนะครับที่มีเฉพาะในไทยเท่านั้นนะครับก็คือพันทิปนะฮะเราสามารถเข้าไปดูได้เลยว่าจริงๆแล้วเอ๊ะตอนนี้คนเขามีพฤติกรรมอะไรยังไงบ้างเขามีแนวคิดเขามีการตั้งคำถามอะไรที่มันแบบเฮ้ยน่าสนใจไหมนะครับถ้าเข้าไปพันทิปแบบเผือกๆเนี่ยผมรับรองเลยว่าสนุกแน่นอนนะครับลองเข้าไปไล่อ่านดูนะครับดังนั้นข้อที่สามครับคือการเก็บข้อมูลจากโลกออนไลน์ต่างๆนั่นเองครับ สำหรับวิธีการที่สี่นะครับคือการทำการสังเกตการลูกค้านะฮะ การทำการสังเกตการลูกค้าเนี่ยมันคือยังไงนะครับถ้าอธิบายง่ายๆนะครับเราก็อาจจะดูเป็นคำที่ค่อนข้าง negative ไปนิดนึงนะครับก็คือการที่เราเนี่ยเป็นเหมือน stalker นะฮะคอยติดตามดูว่าเอ๊ะเฮ้ยกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเขาจะมีพฤติกรรมในการทำอะไรยังไงบ้างนะฮะเขาเดินไปตรงจุดที่หนึ่งแล้วจุดที่สองที่เขาจะไปเนี่ยคืออะไรนะฮะซึ่งจริงๆแล้ววิธีการนี้นะครับมันก็ถูก adapt มาใช้ในมุมของเทคโนโลยีต่างๆเหมือนกันนะครับในการที่ปัจจุบันเราจะเห็นการทำ research นะฮะในการวางออกแบบต่างๆนะครับเช่นการสร้าง ยู เอ็กซ์ ยู ไอ อะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีการทดสอบนะฮะให้ลูกค้าเนี่ยลองทำสิ่งต่างๆจริงๆนะครับตัวอย่างเช่นก่อนที่เขาจะทำเว็บไซต์นะฮะก็จะมีการทดสอบว่าเอ๊ะปุ่มไหนควรอยู่ตรงไหนนะครับแล้วเขาก็จะดูพฤติกรรมว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยคนกดตรงไหนบ้างอะไรยังไงแล้วคนเนี่ยเขารู้สึกมี feedback อะไรยังไงบ้างนะครับดังนั้นเนี่ยวิธีการนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ทำได้เหมือนกันแต่ว่าต้องทำอย่างแนบเนียนแล้วครับแล้วก็ต้องมองดูว่าเอ๊ะจริงๆเราสามารถนำเทคโนโลยีต่างๆต่างๆเนี่ยมา adapt ให้วิธีการนี้มันเกิดประสิทธิภาพมากขึ้นได้อีกไหมด้วยนะครับกับการทำการสังเกตลูกค้านั่นเองครับ ส่วนวิธีการที่ห้านะครับเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่หลายๆคนก็อาจจะชอบวิธีการนี้นะครับแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยชอบเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเพราะอะไรนะครับก็คือวิธีการที่เราเนี่ยสามารถจำลองชีวิตเป็นลูกค้าได้นั่นเองนะฮะ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่ามันเป็นวิธีการในการเริ่มต้นที่ค่อนข้างง่ายที่สุดนะฮะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าหลายๆคนเนี่ยก็ชอบนะฮะหลายๆคนก็ไม่ชอบเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาจะชอบมากเลยครับในการที่โอเคฉันลองสมมุตินะว่าฉันเป็นลูกค้าฉันจะคิดอย่างนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วฉันก็เอาจากสิ่งที่ฉันคิดนั่นแหละมาคิดงานมาคิดอะไรต่างๆเลยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการนั่งเทียนขึ้นมานะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครที่เขาเนี่ยซีเรียสนะฮะซึ่งผมเป็นก็เป็นคนหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะครับที่เฮ้ยสิ่งที่เราจะคิดขึ้นมาอย่างเงี้ยมันไม่สามารถคิดขึ้นมาเองได้นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจำลองเป็นชีวิตลูกค้าแน่นอนว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีได้ฮะในการตั้งสมมติฐานอะไรต่างๆแต่ผมรู้สึกว่าในการทำความเข้าใจผู้บริโภคจริงๆเนี่ยมันต้องมีวิธีการอื่นทำเพิ่มเติมด้วยนะครับแต่ว่าลองเป็นวิธีการหนึ่งก็ได้ฮะที่สมมติว่าเราเริ่มต้นไม่รู้จะทำยังไงเลยนะฮะลองสมมติตัวเองว่าถ้าฉันเป็นผู้บริโภคถ้าฉันเป็นลูกค้าของแบรนด์แบรนด์นี้เนี่ยฉันจะมีพฤติกรรมยังไงฉันจะคิดยังไงบ้างนะครับแล้วลองตั้งสมมติฐานจากสิ่งเหล่านั้นนะครับแล้วก็ไปหาคำตอบเพิ่มเติมนะฮะจากการทำการทำความเข้าใจผู้บริโภคแบบอื่นๆเสริมเพิ่มเติมด้วยนั่นก็ดีนะครับดังนั้นเนี่ยวิธีการที่ห้านะครับคือการจำลองชีวิตเป็นลูกค้าหรือการทำเป็น role play นั่นเองครับ ส่วนวิธีการที่หกนะครับคือการสอบถามจากคนที่อยู่ใกล้ชิดกับลูกค้าที่สุดนั่นเองนะฮะ หลายๆธุรกิจนะครับสมมติว่าเราจะต้องพูดคุยกับกลุ่มผู้บริโภคของเรากลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยมันอาจจะทำค่อนข้างได้ยากเหมือนกันนะครับเพราะว่ากว่าจะเจอกลุ่มเป้าหมายเหล่านั้นนะฮะกว่าจะหาวิธีการในการ approach ไปพูดคุยกับเขานะครับกว่าจะเตรียมตัวอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะใช้เวลานานแล้วก็อาจจะต้องมีงบประมาณมีอะไรต่างๆที่มันค่อนข้างวุ่นวายนะครับดังนั้นสำหรับหลายๆธุรกิจนะฮะที่มีคนที่ใกล้ชิดกับลูกค้าอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานขายนะครับเซลล์ต่างๆเนี่ยหรือแม้แต่กระทั่ง call center นะครับหรือแม้แต่กระทั่งอีกคนคนนึงเหมือนกันที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะครับซึ่งก็คือแอดมินนะฮะที่คอยประจำอยู่ในโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยคนเหล่านี้แหละครับเขาคือคนที่ใกล้ชิดกับลูกค้ามากที่สุดและเขาเนี่ยได้เห็นได้รู้จักคุ้นเคยกับลูกค้ามากที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราอยากทำความเข้าใจผู้บริโภคเนี่ยเราลองสอบถามจากคนเหล่านี้ก็ได้เหมือนกันนะครับมันจะทำให้มีแนวคิดแล้วก็คงมีหลายๆมุมมองเหมือนกันที่เราเองถ้าเราไม่ได้ไปอยู่ใกล้กับลูกค้าจริงๆเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นสิ่งนั้นนะครับดังนั้นนะฮะวิธีการที่หกคือการสอบถามจากคนที่อยู่ใกล้ชิดกับลูกค้ามากที่สุดนั่นเองครับ สำหรับข้อสุดท้ายนะครับข้อที่เจ็ดนะฮะซึ่งผมคิดว่าเป็นข้อที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลนะฮะจาก Data ที่เรามีอยู่ปัจจุบันนั่นเองนะครับ เราคงได้ยินกันบ่อยๆในช่วงนี้นะฮะแล้วก็เป็นช่วงที่หลายปีมาแล้วเหมือนกันนะครับที่เขาพูดกันนะครับ Big Data Data Analysis อะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าสิ่งนั้นอ๋อโอเคฉันรู้สึกว่าฉันคงไปยังไม่ถึง Big Data หรอกเนาะมันน่าจะเป็นเรื่องไกลตัวนะฮะแต่ว่าผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าแบรนด์แต่ละแบรนด์เนี่ยอาศัยอยู่ในโลกออนไลน์หรือว่าโลกยุคปัจจุบันแล้วเนี่ยผมคิดว่ายังไงทุกๆแบรนด์เนี่ยก็จะมีข้อมูลอะไรบางอย่างของลูกค้าที่เป็น Big Data ของตัวเองอยู่แล้วเหมือนกันนะครับอาจจะไม่ได้ Big มากแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ทำอะไรกับ Data เหล่านั้นได้นะครับตัวอย่างง่ายๆนะฮะอย่างแรกตัวอย่างเช่นข้อมูลของลูกค้าที่เรามีอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะฮะอีเมลอะไรต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้ครับมันก็จะสามารถเป็นข้อมูลในการที่เราสามารถมาวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายอะไรต่างๆนะฮะตัวอย่างเช่นหา lookalike ในออนไลน์ก็ได้นะครับว่าถ้าฉันรู้แล้วว่าลูกค้าของฉันเนี่ยคือคนเหล่านี้เนี่ยฉันต้องการคนที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับคนเหล่านี้เนี่ยจะมีใครอีกบ้างนะครับหรือแม้แต่กระทั่งอีก Data อันหนึ่งนะคะที่หลายๆคนเนี่ยก็มองข้ามไปเหมือนกันนะครับก็คือข้อมูลของผู้ติดตามในโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับลองกดเล่นๆเข้าไปดูกันได้นะครับสมมติใน Facebook เนี่ยกดไปดู Facebook Insight ได้นะครับเราจะเห็นเลยว่ามีข้อมูลของกลุ่มคนที่ติดตามแฟนเพจของเราเนี่ยอายุเท่าไหร่นะฮะเพศอะไรอาศัยอยู่ที่ไหนอะไรยังไงบ้างสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราต้องมาหาดูนะฮะแล้วลองมองดูว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถเป็นประโยชน์ในการทำความเข้าใจผู้บริโภคของเราในมุมไหนได้บ้างนะครับแต่ว่าผมแนะนำเลยว่า การที่เราจะทำความเข้าใจผู้บริโภคในยุคปัจจุบันเนี้ยเราหนีไม่พ้นแน่นอนนะครับกับการที่เราจะต้องวิเคราะห์ข้อมูล Data ต่างๆที่เรามีนะครับดังนั้นข้อที่เจ็ดนะครับคือการวิเคราะห์จากข้อมูล Data ที่เรามีปัจจุบันนั่นเองครับ และนี่คือ เจ็ด วิธีการในการทำความเข้าใจผู้บริโภคนะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่า เจ็ด วิธีการนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะฮะ ข้อที่หนึ่งนะครับคือการทำความเข้าใจผู้บริโภคโดยการทำ consumer research นะฮะไม่ว่าจะเป็นการแจกแบบสอบถาม การสัมภาษณ์เชิงลึกหรือการทำ focus group ก็ตามนะครับ ส่วนข้อที่สองนะครับคือการดูผลสำรวจและสถิติต่างๆที่มีอยู่แล้วนะครับตัวอย่างเช่นพฤติกรรมนะครับในการใช้อินเทอร์เน็ตของคนไทยนะครับที่มีการอัปเดตทุกๆปีนั่นเองนะครับ ส่วนข้อที่สามนะครับคือการที่เราสามารถเก็บข้อมูลจากโลกออนไลน์ต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียต่างๆเช่น Facebook Instagram Twitter นะครับหรือว่าช่องทาง community อันนึงที่แนะนำมากๆเลยนะครับซึ่งก็คือพันทิปนั่นเองครับ วิธีการที่สี่นะครับคือการทำการสังเกตการลูกค้านะครับเป็นการติดตามนะฮะดูว่าชีวิตของเขาเนี่ยเขาทำอะไรยังไงบ้างนะครับซึ่งสามารถนำเทคโนโลยีมา adapt ให้วิธีการนี้เนี่ยมันเหมาะสมสำหรับยุคปัจจุบันได้อีกด้วยครับ วิธีการที่ห้านะครับคือการจำลองชีวิตเป็นลูกค้านะครับซึ่งวิธีการนี้เนี่ยเหมาะสมกับการตั้งสมมติฐานตอนต้นนะครับแต่ว่าแนะนำเลยนะฮะควรทำวิธีการอื่นควบคู่ไปด้วยนะครับเพื่อให้ผลที่มันออกมาจริงๆแล้วเนี่ยตรงกับพฤติกรรมของผู้บริโภคจริงๆนั่นเองนะครับ วิธีการที่หกนะครับคือการสอบถามจากคนที่อยู่ใกล้ชิดกับลูกค้ามากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานขายเซลล์นะครับ call center หรือแม้กระทั่งแอดมินในโซเชียลมีเดียต่างๆนั่นเองครับ และสุดท้ายนะครับวิธีการที่เจ็ดคือการวิเคราะห์จากข้อมูล Data ต่างๆที่เรามีนะฮะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของลูกค้าที่เรามีนะฮะหรือว่าข้อมูลผู้ติดตามเราในโซเชียลมีเดียต่างๆหรือว่าอาจจะมีข้อมูลอื่นๆนะฮะที่เราสามารถมาแชร์จาก Third Party อะไรอื่นๆได้อีกด้วยเช่นกันครับ และนี่คือทั้งหมดของ Ad Addict Podcast ตอนที่แปดในวันนี้นะครับก็ถ้าสมมติว่าใครฟังแล้วนะฮะชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องทางที่ทุกคนกำลังฟังอยู่นะตอนนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ในตอนต่อไปนะครับหวังว่าจะมีเรื่องราวนะฮะที่น่าสนใจมาแบ่งปันเพื่อนๆต่อไปเรื่อยๆแน่นอนนะครับก็ต้องติดตามกันไว้นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Welcome to Ad Addict Podcast.